ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน เอ่อคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู เด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ เหมือนเดิมนะเป็นสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆเป็นเลขสามตัว นะเพื่อ อที่ว่าเราจะเอามาประกอบกับชุดล่างของเราชุดนี้อันนี้ก็คือสองตัวมาตัวทุกสูตรนะครับ สองตัวมาตัวทุกสูตรมันจะเด่น เด่นอยู่ที่เลขเก้านะ เก้ามันมีอยู่สามสูตร เลขสี่กับเลขแปด มีอยู่อย่างละ สองสูตรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับ มันเป็นเด่นสามตัวนะครับเด่นสามตัว เอ่อ สูตรนะครับจะใช้ตัวนี้ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งกับหลักหน่วยครั้งที่สอง บวกกันแค่นี้เองนะครับก็คือสองบวกแปด เป็นสิบได้ศูนย์เด่นที่ศูนย์ สอง สี่อ่ะมันจะเด่นอยู่สามตัวแบบนี้นะครับแต่ละงวดนะ สองบวกแปดเป็นสิบเด่นที่ศูนย์ อ่าแล้วก็เพิ่มทีละสองนะครับศูนย์ สอง สี่ออกที่ห้าศูนย์ นะ เลขศูนย์ มาที่ หน่วย ล่างนะครับ งวดต่อไปหลักร้อยก็คือเลขสอง หลักร้อยคือเลขสองหลักหน่วยคือเลขสาม สองบวกสามเป็นห้าก็ ห้า เจ็ด เก้า ออกที่ห้าสี่นะครับเลขห้า ไปที่หลักสิบอันนี้ก็คือไม่ปักหลักแต่ว่าเราเราทำเป็นเด่นเด่นขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะเอาไปชนนะครับ ห้าไปที่หลักสิบ ต่อไปนะครับ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับเลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มทีละสองนะครับหนึ่ง สาม ห้า อ่ะเด่นที่หนึ่ง สาม ห้าออกที่ สาม สองนะครับ ออกที่สาม สอง งวดต่อไป ห้า บวกเจ็ด เท่ากับสิบสอง สอง สี่ หก นะครับเด่นที่สอง สี่ หกออกสาม หก ออกสาม หกเลขหกไปที่หลักหน่วยก็คือเราไม่ปักหลัก นะเพียงแต่ว่าเรามาหาเด่นไปชน งวดต่อไป หก บวกศูนย์ได้เลขหก หก แปดอ่าหกแปด ศูนย์นะ เพิ่มทีละสองก็เป็นหกแปดศูนย์นะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกแปดศูนย์ออกที่แปดห้านะครับ เลขแปด อยู่ที่หลักสิบ ต่อไป สี่บวกสี่ สี่บวกสี่เท่ากับเลขแปด แปดเพิ่มสองเป็นสิบ เพิ่มสองได้สองก็ แปดศูนย์สอง แปดศูนย์สองออกที่ ศูนย์หกนะครับศูนย์หก เลขศูนย์ไปที่หลักสิบ หลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขแปดหลักหน่วยอ่าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปดหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเลขหกก็แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สี่ หก แปดนะครับ ได้สี่หกแปดออกที่แปดเจ็ด แปด เจ็ด งวดที่ผ่านมานะ ร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่งหน่วยครั้งที่สองคือเลขหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เด่นที่เลข สองสี่หกนะสองสี่หก ผลออกที่ สองศูนย์นะครับ ก็คือตัวนี้ เลขสองมาหลักสิบ ต่อไปนะครับ ร้อยหนึ่งหน่วยสองบวกกันนะสามบวกสี่เท่ากับเลข เจ็ดเพิ่มสองเป็นเก้าเพิ่มสองเป็นหนึ่งเด่นที่นะครับเจ็ดเก้าหนึ่ง เด่นที่เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ เราจะเอามาใส่ไว้ กับตัวเลขทั้งหมดนะ ก็คือชุดล่างชุดนี้ นะครับ เจ็ด เก้าหนึ่งตัวไหนจะมาหรือจะมาทั้ง แต่ถ้าตามสถิติเขายังไม่มา มาด้วยกันนะตามสถิติเขายังไม่มาด้วยกันนะครับเด่นที่เจ็ดเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้น ถ้าจะดูทุกทุกสูตรนะเก้า เก้า เก้า เก้ามีถึงสี่ตัวเลยทีเดียวนะครับ เก้ามีสี่ตัว เก้ามีสี่ตัวทีนี้เรามาดู ถ้าจะว่าตามหลักนะครับถ้าจะว่าตามหลักแล้ว มี ที่เขาเริ่มเข้านะครับงวดแรกเขาไปที่หลักหน่วย แล้วก็ มาที่ส่วนใหญ่นะหลักสิบหลักสิบแล้วก็ไปหลักหน่วยครั้งหนึ่งแล้วก็ หลักสิบ หลักสิบหลักสิบ งวดที่แล้วก็สองสี่หกก็สองมาหลักสิบ นะครับ ถ้าเก้ามาจะเป็นเก้าอะไร นะ แล้วเก้าจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยมันก็ต้องซื้อหวยมันก็ต้องกลับอยู่แล้วแต่ถ้าเก้ามาผมจับไว้แค่ แค่สองตัวเองนะจับไว้สี่เก้ากับแปดเก้าซึ่งแปดเก้าเนี่ย มันไม่มีอยู่ในชุดโครงสร้างนะ มันจะมีสี่เก้าที่อยู่ชุดโครงสร้างนะครับชุดโครงสร้าง ถ้าเก้ามานะ สายลูด สายวิ่งสายลูดนะถ้ามั่นใจเก้านะครับ ก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและเก้าสี่ เก้าสี่เอ้เก้าสี่ สี่เก้านี่ผมจับไปแล้วนะเอาเอาไปไว้กับเลขล่างให้เรียบร้อยแล้วล่ะเก้าสี่ สี่เก้านะครับก็คือตัวนี้ แต่แปดเก้านั้น ไม่ได้เอามานะครับ อาจ เก้าศูนย์ก็ก็สวยอยู่นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองพวกนี้นะ ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวอขออนุญาตเขียนใส่ ตรงนี้ให้นะ ก็จะเป็น สองเก้าตัวหนึ่ง นะ แล้วก็ ศูนย์เก้า นั่นทำไปทำมานะเพราะว่าเก้ามันเด่นไงเก้ามันเด่นแล้วผมจับอยู่แค่สองตัวก็คือสี่เก้ากับแปดเก้าแต่แปดเก้ามันไม่มีอยู่ในชุดโครงสร้าง แต่เก้าสอง เก้าศูนย์นี่เขาเขาอยู่ในชุดโครงสร้างเก้ากับศูนย์นี่ชอบมาด้วยกันอยู่นะงวดก่อนนั้นเขาออกวนงวด วันนี้เขาอาจจะลงล่างก็ได้นะครับ นะก็พี่น้องก็พิจารณาดูนะ ก็ว่ากันตามสูตรนะครับก็เห็นเห็นนี่แหละนะแต่จะ มาต่อหรือไม่นั้นพี่น้องก็พิจารณาอีกทีหนึ่งนะ เก้านะครับชนกันอยู่สี่สูตรแล้วนะครับเก้า ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเด่นล่างมาฝากนะเดี๋ยวพี่น้องมีความคิดเห็นว่ายังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามา ทักทายกันได้นะครับ อ๋อแล้วก็มีท่านหนึ่งบอกว่าอ่าอะไรนะ ไลน์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ไอ ดีดู ไอ ดี ไลน์ผมผมไม่แน่ใจแต่คร่าวๆผมก็น่าจะจำได้อยู่เนาะ หนึ่งสองสามห้าห้าหรือยังไงเนี่ยแหละ หนึ่งสองสาม ห้าห้า P S O N G ตามนี้ นะลองลองลอง ลองค้นหาดูนะครับหนึ่งสองสามห้าห้า P H O N G นะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะเผื่อบางท่านอยากจะ มีสูตรแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับก็ตามนี้เลย นะครับลองค้นหาดู นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเด่นล่างมาฝาก นะมันจะมาตัวไหนนั้นไม่มีใครรู้นะให้พี่น้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ